อ่ะสนามที่หนึ่งพร้อม ไม่ผ่านนี่แล้วก็บักเอ็มน้อยร้อยลีลาบักเอ็มน้อยร้อยลีลาของดีจากประเทศอุบลแล้วก็ฟาว เหลอฟิตเปีย สมยศครับอดีตผู้เล่นจากบีจีแล้วก็
เรียบ
ยัดขวามา
ประกาศซ้าย
ให้มาจังหวะนี้ครับขยับขับเคลื่อนครับดูครับย้อนกลับมาใหม่แล้วจังหวะนี้ครับซ้ายฝ่า1 2งานคืนกลับมาที่เจ้าตั้มมุกออกมาและตรงนี้ครับดูครับบักเอ็มน้อยร้อย
เฮ้ย
แล้วก็
ยัง
ไม่ได้ก็เจอจิรายุทธบักเอ็มน้อยใส่ขวาพับพับพับยังไม่ได้
แล้วก็
และตรงนี้ครับโอกิติคุณครับขยับหลอกมาให้นายศิลา
เรียบโก
Here we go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 Go Go
Go Go Go
ชิบหายแล้ว
ชายที่
ดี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 
ไอ
เอาละฮะลูกสุดเตี๋ยวเสียวตูดอย่างที่เจ้าเหลิงพิษเปียสมยศอดีตผู้เล่นจากบีจีกระต่ายแก้วยกยาวๆมาซ้ายไปดูดปั๊บปั๊บปั๊บโก้
เฮ้ย
โก้
เฮ้ย
โก้ มึงที
กูที
มึงสองที
กูสองที
เท่ากันไม่มีโก้เอาละครับครูซักครับกลับมาตีเสมอให้ด้านทีมงานของสุและก็ SURARAK ของดีจากจังหวัดอุบลราชธานี
เอาละครับนี่ครับเงิน
กุกกูหรือไม่สกอร์ก็ต้องบอกว่ายังสมันเกินเสมอกันอยู่1-1
โอ้เอาละครับยัดมาสำหรับราชบุรีแล้วก็ผู้สินเป่าบด
เว้ มาประวิทย์ให้มาเจ้ายาววัชพลมาที่ประวิทย์อองหลีประวิทย์จิตตถาวร
ระโยกยาวมาสำหรับราชบุรีผานีเอโต้แล้วก็ใส่ซ้ายเอาละครับแม่พวกเขาต้องการอีกแค่ตุงเดียวครับพนักงานจะทันหรือไม่
ยกมาตรงนี้ก็ไม่ดีครับมาอยู่ที่บังโอกิตติคุณก็พาวนเปิดยาวๆมาพักวัฒน์สับโสมาแล้วเว้ยมิกกี้พักวัฒน์สับโสมาแล้วเว้ยมิกกี้ซ้าย
เอาละครับมาสำหรับ
ต่อมาแล้วก็อยู่ดิมึงที่
กูที
เท่ากันแล้วก็ขวา อย่างอยู่
เนรนาถสามราชบุรีมีคนเจ็บแล้วเขาเสียโป๊
เบอร์โอ้โหเอาคอลเลคชันใหม่เลย
เดี๋ยวก่อน ให้เขาด่าเพื่ออะไรเนี่ย
เราก็อยากด่าอยากโดนด่ากูอยากโดนด่าไอ้นาน
ท่านผู้ชมครับ
ใครอยากรู้ความลับบางนานกดหนึ่งนะเฮ้ยและจับขยับครับออกมาจากด้านซ้ายซ้ายไฟดูดออกมาก็ผู้เล่นชาวต่างชาตินี่นะครับมาออสการ์ปาเป้ออสการ์ปาเป้ย้อนกลับมาเจ้าฝาดนรกนี่แหละครับตีบอลย้อนกลับมาที่ซ้ายไฟดูดอ่ะ
โอ้เอาละครับมาสามราชบุรีครับรอรุ้นกันต่อครับเริ่มเล่นกันใหม่ครับกับเวลาที่เหลืออยู่เอาละครับพวกเขาต้องการแค่ตุงเดียวว่าใครจะทันและเรียกเฮ้ย
โก สายไฟดูด
เลิฟฟิต ปี
อูจังหวะสามของทางด้านเจ้าเหริมฟิตเปียครับโอ้โหนี่ครับSURARAKพวกเขาขยับขึ้นแซงมาเป็น2-1ครับเดี๋ยวดู
วาทีครับมาก็บอกว่าติด1 ใน 4สำหรับทางด้านของน้องชลศรีจะจากไปหรือไม่โยกยาวมาสำหรับจังหวะนี้มีพิธีพัน
แล้วก็ตรงนี้ก็โอกิติคุณครับมาแล้วเฮียแล้วดูดิโก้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 
เฮ้ย
ยังอยู่
เอาละครับโต้กลับมาดีสำหรับทางด้านสายตำรวจยกยาวมาสำหรับจังหวะนี้ไปไม่ดีโต้กลับมาดีเอาไว้ตะกันตรงเดียวมีพื้นที่เรียบ
เรียบเลย แล้วหน้า โอ้
VAR เป็นประตูครับพี่น้อง
โอ้โหเท่ากับว่าไกลทัน
เอาละครับจะทันหรือเปล่าไม่โดนสามประตูนี้ปาดมายันเรียบ
เรียบ
เรียบ
ยังอยู่ครับไม่ผ่านด้านเอาแล้วมากระทุงครับพัฒนาพงษ์เมกสุดกับย้อนกลับมาที่โอกิติคุณ
เอา เอาละครับยกจากมาสามประตูนี้ตามสาว สามประตูนี้ไปเลยเว้ยสามประตูนะของดีจากอุบลนาวแล้วครับหมูยอกระชาก รากขึ้นมาเจอดอกดอกกระเจียวบานวันกันมีที่เรียบ
โก้
เฮ้ย
โก้
ยัง
อยู่
ร้องไหมเนี่ยไม่ร้องนะ โอเคไม่ร้องไปต่อ
โอ้เอาครับแล้วใส่ขวาตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ
กรีดสิกรีดสิอีกฝั่งหนึ่งบอกกรีดสิกรีดออกมามีเท่าไหร่กรีดออกมา
กรีดมันออกมา
เยี่ยมว่ากูกวนตีนดีเหมือนกันนะกูชอบอ่ะ
แล้วตรงนี้ครับทันผู้รักษาประตูครับใหญ่
เฮ้ย
วรวัฒน์
แสง
แสง
ใช่
ไม่ผ่านทางด้านครูสกับและผู้สินเป่า
โอด
เว
รา
ลา นักเตะนักกีฬาสองทีมครับขอโทษกันครับ นี่แหละครับมาจบเกมคือมิตรภาพที่ดีครับ โอ้